สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่นี่ก็คือแอ่งน้ำเป็นปลาสีเหลืองนะครับแล้วนี่ก็คือบ้านเจ็ด
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ครับสีส้มมันระบายไม่เสร็จ
โอ้โห วันนี้แบบเราสอบใช่ไหมวันนี้แล้วเราก็มาระบายสี
ใช่ ใช่ดูเลยสิ นี่ก็คือบ้าน
ค่ะ ว้าวบ้านหลังสีส้มเนี่ยเหรอคะ
นั่นนี่ ใช่สีส้มและนี่คือดวงอาทิตย์ต้นไม้หญ้า
ดวงอาทิตย์ต้นไม้ย่า
แล้วนี่ก็คือแอ่งปลานะครับ
ค่ะ มาม่าไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาม่าไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกไม่เป็นไร
นี่บ้านเสร็จแล้วครับแล้วก็จะมีปลาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีดำเคยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ว่าตัวสีดำ
ไม่เห็นค่ะ
ดำดำขาว
ปลาคาร์ฟเหรอ ปลาคาร์ฟตัวสีส้มมาแต่ก็มี
โว้
มีนะ ปลาตัวสีดำปลาดุก
ส้มอยู่ไหนส้มนี่ไงส้ม ครับ
อุ๊ย
ตกใจ นี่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 ดูอะไรแล้วก็ ก็จะวาดคีบให้ด้วยนี่คีบเป็นคีบสีดำๆนะ ปลาตัวนี้น่าจะกินเนื้อนะ
ปลาปิรันย่าเหรอลูก
ปลาฉลาม
เอาปลาฉลามมาเลี้ยงในบ่อ
ปลาสวย
ไม่เป็นไร จินตนาการ
แต่ปลานี้
วาดรูปคือจินตนาการค่ะ จะมีจริงหรือไม่มีจริงเราไม่รู้ เราไม่ได้วาดภาพเหมือนเนาะ
แล้ว
อืม ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีผิดถูกศิลปะหรอกได้ค่ะ
ช่วยเราให้หน่อยได้ไหมครับ